รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาใจเย็นใจเย็นจะไปบวชชีทำไมเรื่องแค่นี้เอง
ได้ไงเจ๊ คุยกันมาตั้งนานพรุ่งนี้ก็จะนัดเจอกันแล้วอยู่ดีๆหายเฉยเลย
เดี๋ยวแล้วทำไมเขาถึงหายไปล่ะ
เขาบอกว่าเอ้ามีตรงหน้า
ตรงปก หน้าไม่ต้องปก
อะไรนะเดี๋ยวกำลังจะสงสารอยู่พอดีเลย
คราวนี้เอารูปใครไปหลอกคนอื่นดีกว่าต้องถามแบบนี้
เอารูปใครไปหลอกผู้ชาย
รูปน้องหนูนาจ้ะ
เมียผมเมียผม
ชยาฟังเราก่อนจะเลือดขึ้นหน้าฟังเราดีๆนะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะ
สวัสดี
ด้วย
ครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่มารออยู่แล้ว
เอารูปหนูนาไปลงในแอปแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเอง6 เดือนพอนัดปุ๊บ ผู้ชายคงเห็นอะ หายไปเลยตอนนี้น้อยใจจะไปบวชชีบวชชีเพราะหนีรัก
อย่าเพิ่งหนีไปบวชเลยจนกว่าเจ๊เป้าจะได้ฟังธรรมะจากพี่สาวของหนูคนนี้ รับรองเลยว่าเจ๊เป้าจะต้องซึ้งแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องให้พี่ใหม่เป็นคนช่วยดึงสติเจ๊เป้ากลับมาแล้วแหละ
โอ้โห แค่เปิดฉากเราก็ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงแล้วอะเนาะการยืนอยู่บนได้อยู่บนโลกใบนี้ใหม่ก็จะบอกตัวเองว่าเราต้องมีพื้นฐานของความเป็นจริงถ้าจนคือจนรวยคือรวยไม่มีคือไม่มีถ้าใช่คือใช่ไม่ใช่อย่าหลอก ถ้าไม่ใช่แล้วเรายังหลอกตัวเอง จริงๆเราไปหลอกคนอื่นอะสุดท้ายมันไม่เหมือนเวลาเราจะหลับตาลงหรอกเธอนอนหลับเหรอเพราะจริงๆเธอหลอกตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้
ตอนนี้พี่ใหม่
ยังไง
ใหม่ไปปฏิบัติ
ปฏิบัติธรรมเลยเหรอ
ใหม่ปฏิบัติแต่ว่าบางทีเราก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ทำไมอยู่ดีวันนี้กลายมาเป็นสาวนักบุญมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนไหมคะ
ปฏิบัตินานแล้วด้วย
ก็มากกว่า25 ปีเปิดฉากเนี่ยมันมาจากครอบครัวพี่น้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดรักยายกับตาเขาเลี้ยงเรามาแล้วก็เรารักแม่แล้วเราเห็นว่า ถ้าเราเป็นผู้ชายนี่ให้เกาะผ้าเหลืองไปนานละอยากบวชน่ะเป็นผู้หญิงเขาก็บวชได้นี่หว่าไหนลองไปดูซิไปเป็นบวชชีพราหมณ์ไม่ต้องโกนหัวไม่ต้องอะไรแค่ไปถือศีลแล้วใหม่ไปครั้งแรกเนี่ยใหม่ไป9 วัน
9 วันเลยเหรอ
9มันรู้สึกอยากกลับไหมอยากกลับไหม
ไม่ชอบพี่เมย์เพราะว่าหนึ่งใหม่เป็นคนแม่บ้านไม่เรือนอยู่แล้วเห็นอย่างเงี้ยคือเป็นคนตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์หมดเลยคือเรียกว่าทุกวันนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยชีดำมากเพราะว่าชีไปกวาดชีขัดพื้นชีทำทุกอย่างคือเป็นคนชอบมากอยู่แล้ว
แต่ถ้าพี่ใหม่ถ้าถูกจริตแล้วนะผมเชื่อเลยนะว่า9 วันนั้นนะคงอยากอยู่ต่ออีกแน่ๆ
ใช่คือฉันก็รู้สึกว่าฉันสู้แล้ว9 วันได้ฉันชนะละฉันอยู่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็มีไปแม่ชีสิริ11 วัน
นี่ไงเห็นไหมไปต่อผมบอกแล้วว่าหยุดไม่ได้
ยาวด้วยอ่ะ
ของใหม่เจออิริยาบถย่อย ซึ่งยากเข้าไปอีกคือธรรมดาเนี่ยก็แค่พุทโธกำหนดไม่ว่าทำอะไรก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่อันนี้ของเขาย่อยเข้าอีกคือเรียกว่าไปหนอไปหนอไปหนอถึงหนอถึงหนอจับหนอจับหนอยกหนอดึงหนอดึงหนอขึ้นหนอมาหนอโอ้โหแบบทั้งวัน ถ้าคิดอะไรปุ๊บหยุดเลย ปรากฏพี่หยุดทั้งวัน <laughs> หยุดทั้งวันเพราะเป็นคนช่างคิดอ่ะ
เดี๋ยวคิดปุ๊บต้องหยุดอีกแล้ว
ถึงงาน
คิดไปหมดพี่เมียวแล้วแบบว่าเนี่ยทานข้าวอยู่ในความเงียบ แล้วทุกคนก็จะต้องเอาจานไปล้างไปเลย จากตรงนี้ไปที่ล้างจานไม่ถึงสักที
ต้องหยุด
หยุดแล้วก็บอกอย่าหลอกตัวเอง
อะไรบ้างมันโผล่เข้ามาอะไรบ้าง
โอ้ยคิดว่าแม่ทำอะไรอยู่โอ้ตายเศร้าจังเลยคิดถึงแม่จังเลยแม่ทำอะไรอยู่นะเอาตายแล้วแล้วก็งานเข้ามาอย่างไม่รู้แล้วก็แล้วแต่ที่จะคิดไปอ่ะ
หยุดต้องหยุด
หยุดไม่หยุดไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่งๆเลยก็ถือจานตัวเองที่กินแล้วเนี่ยแหละแล้วก็แบบว่า
ถือหนอถือหนอ
ถือหนอคิดหนอคิดหนอคิดจนให้ความคิดนี่มันหายไปจากตัวเองไปต่อไปต่อไปอยู่ที่กู ไม่ถึงที่ล้างจาน
โอเค อันนั้นแค่ไปล้างจานไม่เป็นไรแต่วันนี้เราพาไปกินพาไปสี่แยกวังหินแป๊บหนึ่งนะคะพี่ใหม่ค่ะเขาบอกว่าตรงนั้นมีต้มยำหัวปลาได้กินหนอได้กินหนออย่างนี้คุณผู้ชมร้านนี้เด็ดถึงได้กินแน่นอนเป็นร้านเล็กๆขายอยู่ในตลาดวังหินมากกว่า 20 ปีแล้วนะคะจะแซ่บขนาดไหนไปหาเฮียบุญเสงค่ะ
ค่ะ
บุญเสงแซ่เตียครับต้มยำหัวปลาสีแยกวังหินครับ
นี่แหละค่ะเฮียบุญเสงเจ้าของร้านบุญเสงต้มยำหัวปลาสี่แยกวังหินตัวจริงเสียงจริงถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือของเฮียแกบอกได้เลยว่าคร่ำวอดอยู่กับหัวปลามาแล้วกว่า 40 ปีธรรมดาที่ไหนล่ะว่าแต่ร้านเฮียขายอะไรบ้างคะ
มีต้มยำหัวปลาต้มยำรวมมิตรต้มยำกระเพาะปลาไข่ปลายำแห้งกระเพาะปลายำแห้งไข่ปลายำแห้งเนื้อปลา ยำแห้งกุ้งหมึกยำแห้งกุ้งหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าตามสั่งนะครับ
อ่ะชัดเจนค่ะเฮียแต่ร้านบุญเสงขายต้มยำแบบน้ำใสเท่านั้นนะคะและเป็นน้ำใสแบบจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวคั้นสดหรือจะเป็นแบบรสละมุนก็ต้องเป็นต้มยำน้ำมะขามค่ะเฮียบุญเสงบอกว่าร้านแกไม่ต้องอะไรมากขออย่างเดียวปลาต้องสดเท่านั้น
ความสดหมายถึงอะไรนะครับผมจะชี้แจงให้ดูปลามันจะแดงนะครับจะออกสีชมพูความสดของปลานี้นะครับมาก่อนพื้นฐานเรื่องการล้างก็ ล้างด้วยเกลือล้างด้วยน้ำสะอาดขอให้ปลาสดอย่างเดียวครับอย่างอื่นจะดีมาหมดนะครับตามมา
เฮียใช้หัวปลากระพงเนื้อจะเยอะรสชาติจะดีเอามาต้มยำหัวปลานะคุณเอ้ยสุดไปดูเคล็ดลับของเฮียบุญเสงกันค่ะว่าในแต่ละชามเฮียแกปรุงยังไง
หัวกระเพาะไข่ครับชามนี้จะเป็น150หรือ200ได้ครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
ใส่เครื่องเคราเต็มชามแล้วก็เอาลงไปต้มกับน้ำซุปกระดูกปลาที่เฮียต้มไว้โดยไม่ปรุงรสแต่อย่างใดใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยเฮียบอกว่าข่าสดไม่ใช้ค่ะ ใช้ข่าป่นแทน ซึ่งเฮียซื้อมาจากเยาวราชค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวและเพิ่มความหอม ได้ดีกว่าข่าสดนั่นเอง สังเกตว่าเฮียจะต้มแบบน้ำคลุกคลิก เพราะนี่คือการต้มครั้งที่หนึ่งทำไมคะเฮีย
เพื่อความอร่อยครับ พอเย็นเสร็จปุ๊บเราจะมาต้มใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละกลเม็ดเคล็ดลับของเฮียบุญเสงแกแหละ ซึ่งเฮียจะต้มหัวปลาเรียงไว้เป็นชามๆทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแบบนี้ค่ะ เพราะ 1. เพื่อความรวดเร็ว และ 2. เพื่อให้ความหวานจากหัวปลาที่ต้มไว้ออกมาในการต้มครั้งที่ 2 นั่นเอง แจ๋วจริงๆ
ตอนจะขึ้นผมจะรีบลงมะนาวแล้วนะครับมะนาวจะได้ออกรสหอมนะครับจะได้ชวนรับประทานนะครับ แล้วจะเสริมข่าลงไปอีกนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับคือขั้นตอนที่ปรุงไว้เสร็จโรยผักชีเป็นอันว่าเสร็จนะครับ
บอกเลยว่าเร็วมากค่ะ จากต้มยำมะนาวจี๊ดจ๊าดไปต่อกันที่ต้มยำมะขาม ซึ่งเฮียจะต้มยำรวมมิตร จัดใส่มาทุกอย่างไปเลย โดยใช้ส่วนหัว กระเพาะที่ต้มไว้ตามด้วยไข่และเนื้อปลาโรนันสด เพื่อให้ความหวานออกมารวมกับน้ำซุปกระดูกปลากลมกล่อมทีเดียวสาดพริกลงไป คราวนี้ก็เร่งไฟ รอสุกก็ปิดไฟเตรียมใส่น้ำมะขามคั้นสดลงไป
นี่คือต้มยำรวมมิตรนะครับมีเนื้อปลา มีกระเพาะปลา มีไข่ปลา มีกุ้ง มีหมึก สูตรน้ำมะขาม อมเปรี้ยวอมหวานนะครับ
ชิมแล้วอร่อยค่ะเฮีย เปรี้ยวแบบนวลๆเข้ากันทีเดียว จากต้มยำ ลองชิมต้มจืดของเฮียแกดูบ้าง ทุกอย่างทำเหมือนกันหมดค่ะ ไม่ใส่แค่พริกกับเติมความเปรี้ยวแค่นั้น
นี่เป็นจืดนะครับแค่นี้ครับมันจะรวดเร็วมากครับจนลูกค้าบางคนก็ต้องถามผม ใส่ผักโอ้ พริกไทยนะครับโรยหน้ากระเทียมเจียวครับผมนี่คือสูตรเกาเหลานะครับต้มจืด
ฟินค่ะ รสชาติก็จะออกเชงๆแบบคนจีนโบราณชอบกินกันนั่นแหละค่ะส่วนความเร็วของเฮียยืนหนึ่งบอกเลยงั้นลองไปสอนพี่ใหม่ดูสิว่าจะทำความเร็วได้เท่าเฮียอะเปล่า
วันนี้ค่ะเรายกบุญเสงต้มยำหัวปลามากันทั้งร้านเลยสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อันนี้กำลังจะทำอะไรกันคะเมนูนั้นเฮียคะ
นี่ต้มยำหัวปลาครับ
ไม่คาวใช่ไหมเฮีย
ไม่ฮะ
เอาเดือดแล้วค่ะ
เอาปลาลงเลย
ปลาลงเลยนะคะเขาแบบว่าเขาไม่กลัวการขาดทุนเลยนะคะ
เสร็จแล้วคุณลงตะไคร้นะครับรสจัดหน่อยนะครับ
พริกเนี่ยใส่ตามใจชอบ
ครับผม
อันนี้ไข่ของอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาเมียนครับนั่นเขาเรียกปลากระพงขาวแต่
พวกนี้ไม่
เรียกกินต้องเป็นปลาเมียนนะฮะ
แม่ชอบบอกอย่าคนนะลูกเดี๋ยวคาว
จริงป่ะ
มีส่วนนะ
กลิ่นเขามาดีเลยนะเนี่ยโอ้ว้าว
พอเดือดแล้ว
มะขามลงได้ครับ1ช้อนขอมะนาวลงนิด
ได้ครับ
มะนาวกุ้งหมึกลงครับ
โอเค
นี่เครื่องแน่นมาก
กดครับกด
ลงครับกด
เฮียค่ะหม้อนี้ถ้าเสร็จแล้วเท่าไหร่คะ
หม้อนี้200ครับ
อ๋อเหรอครับ
โอ้ยที่พี่ใหม่ก็น่าไอ้หมวยดู
ไฟครับปิดไฟได้ชิมได้นะครับอันนี้เด็ดอันนี้เริ่มน้อยครับเชิญชิมตอนนี้เลยครับ
เขาบอกว่ากินปลาแล้วฉลาด
ใช่แม่หนู
แต่เฮียบุญเสงของเรากินปลาเราไม่แก่เดี๋ยวช่วงหน้าในระหว่างนี้เราจะจัดการอาหารตรงหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาทายกัน ว่าอายุของเฮียบุญเสงเนี่ยอายุเท่าไหร่ดูแบบนี้นี่ดูไม่ออกเลยนะเด็ก
เตรียมไว้นะเตรียมทายกันไว้นะช่วงหน้านะจ๊ะพักสักครู่นะครับ